ว่าสิพากันมาเอาไหลบัดนี้ก็เลย ก็เลยเห็นหน่อหน่อไม้ก็เลยมาเบิ่งหน่อไม้ค่ะพาเบิ่งหน่อไม้เพราะว่าเห็นเห็นหน่อหน่อไม้แหนงหน่อไม้แล้วค่ะ ก่อนที่จะเบิ่งคลิปก็เป็นกำลังใจให้แวนแหน่เด้อค่ะ ในคลิปต่อไปของแวนเนาะ บ่ได้มีเสียมมาเด้อค่ะ นะคะ เราก็เลยเอาแบบนี้เลย ค่ะ เอาเลยเนาะค่ะ ค่ะ ได้หน่อหนึ่ง ค่ะหน่อหนึ่ง ค่ะ หน่อหนึ่งทางพุ่นค่ะ ค่ะเรามาต่อนะคะ แวนบ่ได้บ่ได้มีเสียมมาเด้อค่ะ ค่ะเราก็เลยแบบนี้เลย ค่ะหน่อบักใหญ่งามๆค่ะ อยู่หน้าเจ้าของนี่แหละ <laughs> อยู่หน้าเจ้าของ ค่ะ เบิ่งกันไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะเราก็มาฟันเลยนะคะเนาะ ค่ะหน่อหนึ่งค่ะ นอนี่ นอนนี่ค่ะตัวค่ะ อึ๊บ ค่ะ ได้สองหน่อ ได้หน่อน้อยนำ บ่ได้นั่น ค่ะ ค่ะ เบิ่งดู มีอีกไหม ค่ะเจอแล้ว อึ๊บ ค่ะหน่อบักงามเลย สองหน่อ ค่ะ หน่อบักงาม หน่อน้อยเราก็ ไปแกง ค่ะ เบิ่งอีกค่ะ ต่อไปค่ะ ค่ะ เอาหน่อยๆ ก็เอาเลย <laughs> หน่อหนึ่ง หมดน้ำ ค่ะ มีอีกไหม ทุกคน มีอีกบ่ หน่อหนึ่ง หั่นหอมงามเลย ค่ะ สองหน่อหน่อย ก็นอนนี่ค่ะ ฟัน มันแก่ ค่ะมันแก่ เราก็บ่เอา หน่อหนึ่งค่ะ หน่อน้อย เบิ่งไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง มันมีอีกบ่ โอ้สองหน่อน้อยค่ะ มันไปเรื่อยค่ะ โอ้ย พอได้ แกงต้มอยู่ค่ะ อุ๊ย ขอโทษทีค่ะ <laughs> มือ มือมืน กล้องหลุด ค่ะ หน่อน้อย หน่อน้อยค่ะพี่น้อง เบิ่งอีก บ่ได้ว่าสิมาถ่ายดอกค่ะ บัดนี้ เห็นหน่อไม้งามก็เลย พาพี่น้องมาเบิ่งหน่อไม้ ค่ะ ค่ะ โตค่ะ นี่ดู มีอีกบ่ พอหนึ่งหนึ่งค่ะ ต่อ หน่อนี่ <laughs> ค่ะ บ่เป็นหยัง หลาย มันก็ได้หลาย ค่ะ วัน <laughs> มีหน่อไม้ มีหน่อไม้ก็บ่อดตายค่ะ มีหน่อไม้กินบ่อดตาย แม่นบ่เลย มีหน่อไม้กิน มันไม่อดตายนะพี่น้อง อีหลี